สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ ตติยบวรชัยนะครับ เป็นเจ้าของกิจการร้าน Green Garden Wedding Korat นะครับ เราเป็น Wedding Planner นะครับ ที่จะคอยช่วยวางแผนให้แก่คู่บ่าวสาว ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันวิวาห์ครับ ผมเกิดที่สงขลา และย้ายมาทำธุรกิจที่โคราชนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่มีเพื่อนแล้วก็ connection ที่จะคอยแนะนำธุรกิจของผมให้แก่คนอื่นๆทำให้เป็นปัญหามากในปีแรกๆที่ทำธุรกิจ หลังจากที่เข้า บี เอ็น ไอ ผมได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่จะคอยแนะนำการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพให้กับผม นอกจากนั้นใน บี เอ็น ไอ ยังมีคอร์สอบรมต่างๆ ที่ช่วยทำให้ผมทำงานอย่างเป็นมืออาชีพทำให้ผมสามารถได้ยอดจากการแนะนำของเพื่อน บี เอ็น ไอ กว่า เจ็ดแสน บาท สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคุณธนกิจทองสร้อย ขอขอบคุณ BNI Power Chapter Korat และขอขอบคุณ BNI Thailand ครับ